เจริญพร วันนี้มีคำถามจากคุณโยมท่านหนึ่งมาว่า จะทำอย่างไรให้ลูกๆรู้ว่า พ่อแม่รักและเป็นห่วงคะ รู้สึกทุกข์จังเลยค่ะ พูดอะไรก็ดื้อเถียงไม่ฟัง อันนี้เป็นปัญหาที่พ่อแม่เจอกันเยอะนะจ๊ะ อยากให้ลูกดีแต่สอนแล้วเขาดื้อบางทีเขาก็เบื่อเขาก็เถียงมั่งไม่ฟังมั่งนี่นะจ๊ะ เล็กๆอยู่ก็ดูน่ารักดีพอโตขึ้นมาคบเพื่อนเยอะก็ชักจะเถียงแล้วเนี่ย มีเรื่องจริงเกิดขึ้นเรื่องนะคุณโยม มีคุณโยมท่านหนึ่งไม่เคยมาวัดเลย แล้วก็วันหนึ่ง ลูกเนี่ยเรียนอยู่ประมาณสักอนุบาล สัก 5-6 ขวบเท่านั้นแหละ ไปโรงเรียนแล้วเพื่อนวันเกิดเพื่อนมาวัด เลยเอาซีดีเกี่ยวกับเรื่องเปรต เรื่องนรกเรื่องสวรรค์ มาแจกเพื่อนเป็นของขวัญวันเกิด เด็กนี้กลับมาบ้านแล้วเนี่ยก็มาเปิดดู บอกแม่แม่หนูเปิดไม่เป็นเปิดหน่อยแม่ก็เปิดให้แล้วแม่ก็ไปล้างจาน ผ่านไปอีกสักพักหนึ่งเนี่ย10 กว่านาที เอ๊ะทำไมลูกมาอะไรนัวเนียนัวเนียอยู่ที่เท้า ถามลูกทำอะไรอ่ะ ปรากฏว่าลูกบอกหนูจะกราบแม่ บอกอ้าวทำไมล่ะลูก บอกหนูดูซีดีแล้วเนี่ย ต่อไปหนูจะไม่เถียงคุณแม่แล้ว หนูไม่อยากเกิดเป็นเปรตปากเท่ารูเข็มเนี่ยเอาไปโน่นนะ เห็นในซีดีว่าใครเถียงพ่อเถียงแม่มีวิบากกรรมยังไงว่าเด็กเห็นปั๊บเนี่ยโอ้โหบอกดูแล้วน่ากลัวไม่เอาแล้วไม่อยากเป็นอย่างนั้นแล้ว เลยมากราบเท้าขอขมาคุณแม่ แล้วตั้งใจจะเป็นคนดี คุณแม่ก็งงว่าเคยสอนลูกลูกไม่ค่อยจะเชื่อนะทำไมดูซีดีแค่10 กว่านาทีปั๊บแล้วกลับเปลี่ยนดีอย่างนี้ ลูกชายอีกคนเอาไปดูพฤติกรรมเปลี่ยนอีกเหมือนกัน คุณแม่เลยพาลูกพาคุณพ่อด้วยมาวัดเลย ว่าเอ๊ะทำไมไม่น่าเชื่อแผ่นซีดีไม่กี่นาทีเนี่ยสามารถทำให้ลูกกลายเป็นคนดีอย่างนี้ขึ้นมาได้ บางทีเราพูดตรงๆ ลูกก็เบื่อหาว่าแม่จู้จี้ขี้บ่นอาศัยสื่อธรรมะช่วยด้วย โดยเฉพาะมีภาพเคลื่อนไหวมันเห็นกระจ่างกว่าคำพูดอย่างเดียวไง ท่านบอกว่าภาพที่ดีภาพเดียวเนี่ยมีค่ากว่าความพูด100 คำซะอีก เพราะฉะนั้นลองเข้าไปที่เว็บไซต์ dmc.tv ดูนะ www.dmc.tv เนี่ยในนั้นจะมีเรื่องราวธรรมะ มีภาพ มีรูป มีวิดีโอต่างๆ มากมายเนี่ย แล้วก็ลองเลือกดูที่น่าสนใจเข้ากับเรื่องของเรา แล้วก็ถ่ายทอดให้ลูกดู อาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยได้อีกทางหนึ่ง เจริญพร